Gossip Star บันเทิงวันนี้ค่ะ เริ่มต้นกันด้วยข่าวน่ายินดีนะคะ ของเจ้าพ่อเพลงรักเสียงอบอุ่นพี่นภพรชำนินะคะ ที่ล่าสุดก็ได้ขึ้นแท่นเป็นว่าที่คุณพ่อป้ายแดงเรียบร้อยแล้วละค่ะ หลังจากนักร้องเสียงนุ่มมาดอบอุ่น พี่นภพรชำนิได้แต่งงานแล้วก็ใช้ชีวิตคู่กับภรรยาคุณเพลินนะคะ มานาน สิบห้า ปี แล้วก็ตั้งใจว่าจะมีลูกในปีนี้ค่ะ ล่าสุดทั้งคู่ก็ได้มีข่าวดีสมใจนะคะ โดยพี่นภพรชำนิก็ได้โพสต์รูปภรรยา ถือภาพอัลตราซาวด์ค่ะ พร้อมกับได้แจ้งข่าวดีให้ทุกคนได้ทราบอย่างเป็นทางการผ่านทาง Facebook นะคะ ว่าตอนนี้ภรรยาคุณเพลินท้องได้ ห้า เดือนแล้ว และลูกในท้องก็เป็นลูกชายค่ะ ซึ่งพี่นภก็ยังได้บรรยายความรู้สึกด้วยนะคะว่าทั้งแม่และลูกชายเป็นของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา งานนี้ค่ะด้านเพื่อนพ้องคนบันเทิงแล้วก็แฟนๆต่างพากันเข้าไปคอมเมนต์แสดงความยินดีกับว่าที่คุณพ่อป้ายแดงกันเป็นจำนวนมากเลยละค่ะ ขอแสดงความยินดีกับว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงด้วยนะคะ